สวัสดีค่ะเพื่อนๆแหมวันนี้นะคะมาด้วยลุคนี้เลยนะคะ เข้ากับช่วงเทศกาลเพราะว่าเดี๋ยวก็ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้ว เป็นเทศกาลของการสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนั่นเองก็ได้แรงบันดาลใจตรงจุดนี้ก็เลยทำเป็นลุคนี้เลยนะคะ งานปาร์ตี้ดีดาให้เพื่อนๆได้ไปดีดากันกับลุคแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่าสาวมั่นโฉบเฉี่ยวปากแดงนะคะ ไปในชุดดำสวยมากรับรองเลิศเด่นแน่นอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการแต่งหน้าเด่นๆเลิศๆแบบนี้นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะว่าวิธีการจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญเด่นเลิศได้แบบไม่ยากไปกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราจะไปเปรี้ยวซ่าในงานปาร์ตี้กันนะคะนี่อ้อมลงรองพื้นเขียนคิ้วทาแป้งเอาไว้หมดแล้วเนาะเพื่อลด เวลาในการทำคลิปค่ะ เริ่มต้นกันด้วยนี่เลย เมื่อเป็น eyeshadow base ของเราวันนี้ค่ะ เป็นเนื้อสีขาวนะคะ อายแชโดว์ของเราติดทนนาน ทาลงไปเลยค่ะ เขาจะเห็นเป็นสีขาวๆไม่ต้องตกใจนะคะ เวลาเราใช้อายแชโดว์ทับลงไปเขาก็จะหายไปเอง บางคนเอ๊ะมันขาวโดดอย่างนี้มันจะทำให้การทาอายแชโดว์ของเราผิดเพี้ยนไหม ไม่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อสีขาว จะทำให้อายแชโดว์ของเราเนี่ยชัดขึ้นอีกด้วย นะจะไปงานมันก็ต้อง สีชัดๆ <laughs> สำหรับสีอายแชโดว์ของเราในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ Palette Sleek ค่ะ Sleek นะคะ นี่เลยรุ่นนี้ สีด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ สีแรกนะคะ อ้อมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยสีขาวค่ะ สีขาวนี้นะคะ ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็โหนกคิ้วด้านบนด้วยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เปลี่ยนแปลงใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะ กับอายแชโดว์สีม่วง สีม่วงสีนี้ ค่ะ สร้างเบ้าตาขึ้นมาได้เลยค่ะ เคาะออกนะคะ เสร็จแล้วก็ ได้สีแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปค่ะ เราจะใช้แปรงอันเดิมนะคะ แต่เราเปลี่ยน palette ค่ะ แต่เป็น palette จาก Sleek เหมือนกัน นี่นะคะ เป็น Sleek อีก palette หนึ่งที่เขาจะมีสีนี่ค่ะ สีเทาอยู่ในนั้นนะคะ อ้อมจะใช้สีเทานี้ละค่ะ ย้ำลงไปอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อสร้างความลึกของเบ้าตานั่นเองค่ะ ใช้แปรงอันเดิมนะคะ แปรงหัวกลมเมื่อสักครู่ คัดให้เขาอยู่ขอบด้านในนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเขาจะมีตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นสีขาวออกไปเป็นสีม่วง แต่เราจะใช้สีเทาอยู่ตรงเส้นรอยต่อระหว่างสีม่วงกับสีขาว เพื่อว่าไม่ให้เขาโดดกันนะคะ สีเทาจะเป็นสีเบรกตรงกลางให้ เพราะว่าจากสีขาวไปเป็นสีม่วงเนี่ยมันไม่มีความ smooth ของสีอะค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยเติมสีเทาเข้าไป ทุกอย่างก็จะ smooth ละมุนละไมขึ้น ถ้าเปรียบกับการแต่งตัวก็เหมือนมาเป็นเข็มขัดให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อ้อมจะใช้นี่เลยเป็นอายไลเนอร์เนื้อดินสอของเดจาวู รุ่นนี้นะคะ ซึ่งเป็นหัวดินสอแบบ automatic สีดำค่ะ ทาลงไปนะคะ บริเวณ inner ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยค่ะ เมื่อเราเขียน inner เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้แปรงไม่เป็นไรกรีดอายไลเนอร์กันก่อนดีกว่า อายไลเนอร์ของเราวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นอายไลเนอร์แบบปากกาหัวปากกานะคะ ของเดจาวูเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้เส้นของเราเนี่ยคมชัด แล้วก็ซอกซอนเข้าไปในโคนขนตาได้ดีเลยทีเดียว ใช้วิธีการนอนเขียนไปแบบนี้นะคะ เมื่อเขียนด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปใช้อายไลเนอร์ตัวเดิมค่ะ เขียนด้านล่างได้ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่จบนะคะ เราจะใช้แปรงหัวตัดนะคะ แบบนี้จุ่มกับอายแชโดว์สีดำค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปัดมัสคาร่ากัน หนีบขนตาปกติแล้วก็ปัดมัสคาร่านะคะ มัสคาร่าก็เป็นมัสคาร่าจากเดจาวูรุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ เขาจะให้ความโค้งงอนแล้วเขาก็เป็นแบบว่า ขนตาปลอมแบบปัดนะคะ ปัดให้เป็นฐานเพื่อที่จะรับขนตาของเราอะค่ะ เสร็จแล้วขนตาปลอมของเรา วันนี้อ้อมใช้เบอร์แบบนี้นะคะ แบบนี้ กับกาวติดขันขนตาปลอมของ MTI ตัวเดิมเลยนะคะ ทาลงไปเลยค่ะ เราทารอเอาไว้ได้เลยนะคะ ตอนเราแต่งหน้าค่ะ เพราะว่า เราต้องปล่อยให้กาวเนี่ยหมาดนิดนึงถึงจะติดแล้วก็แน่นติดทนนาน แต่ถ้าใครนะคะอยากแบบโหปาร์ตี้นี้ทำยังไงดีให้ขนตาแบบแน่นๆ เพราะว่าจะติดอยู่แบบโอ้โหเขาดาวถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดไปในโคนขนตาแบบนี้หนึ่งรอบแล้วนะคะ ก็กรีดลงไปอะค่ะ ตรง โคนขนตาจริงของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้แน่นขึ้นนะคะ ลองไปใช้ดูได้อ้อมก็ใช้อยู่บ่อยสำหรับวันไหนที่อยากแบบแน่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขณะปล่อยให้ขนตาหมาดๆอ้อมขออนุญาตปัดขนตารอนะคะ อีกสักรอบหนึ่ง เรามาติดขนตากันค่ะ ขนตาของเราเริ่มหมาดแล้วนะคะ อาวุธคู่ใจในการติดขนตาค่ะแหนบนะคะ คีบลงไปบริเวณกึ่งกลางขนตา และก็มองต่ำแบบนี้นะคะ ติดได้เลย ดวงตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป shading ใบหน้ากันค่ะด้วย bronzer จาก MTI ตัวนี้นะ จะไปปาร์ตี้ดีดาก็ต้อง หน้าเล็กเรียวซะหน่อย เจอแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยสวย ปัดแก้มกันดีกว่าค่ะแก้มวันนี้อ้อมหยิบมาจากนิกเหมือนกันนะคะ เป็นสี Natural ค่ะ ปัดลงไปได้เลย แก้มไม่ต้องเยอะนะคะ ขอสีให้เป็นแบบธรรมชาติ เพราะว่าวันนี้เราจะลุคของเราก็คือดวงตาเราจะ คมโฉบเฉี่ยว ประกอบกับ ริมฝีปากของเราค่ะ ริมฝีปากวันนี้นะคะ วันนี้ต้องใช้แปรงค่ะ แปรงนะคะ อ้อมหยิบมาจากของ Real Technique นะคะ กับลิปสติก Revlon ค่ะ Revlon สีที่ใช้สี 006 ค่ะ มาถ้าเป็น 007 ก็จะดีนะ ไปงานแล้วเหมือนปลอดภัย ใช้แปรงนะคะ เขียน ขอบปากก่อน เวลาเขียนตรงขอบแล้วก็ใช้วิธีการนอนแปรงนะคะ ขอบเสร็จแล้วค่ะ รู้เหตุผลหรือยังทำไมบอกว่าให้ เบาแก้ม แล้วก็ใช้ ทาไปอีกหนึ่งรอบ ประมาณนี้นะคะ ยังไม่จบค่ะ อ้อมไปค้นพบเจ้าลิปสติกของมูสตัวนี้นะคะ นี่ เขาสามารถทา top coat ลงไปได้ทำให้ลิปสติกของเราเนี่ยติดทนนานมาก ข้างในเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ แต่เลิศ เพราะว่างานปาร์ตี้ดีด้าแบบนี้ก็ต้องอะนะ ให้ติดติดนิดนึง ยังไม่จบ ยังไม่จบค่ะเพื่อนๆ ขออีกนิดนึงนะคะ ใช้แป้ง เก็บ นะคะ แล้วก็ไฮไลท์เล็กน้อยค่ะ ไฮไลท์หยิบมาเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ ลงไปนิดนึง น่าจะได้แบบว่า พุ่งๆนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วละค่ะสำหรับลุคไปงานปาร์ตี้ดีด้าของเรานะคะ ก็ยังไงถ้าสนใจก็ไปแต่งตามกันได้ให้เห็นดวงตากันก่อน ดวงตาเป็นประมาณนี้ นะคะ แต่ริมฝีปากเนี่ยโอ้โห มาเด่นมาไกลนะคะ แต่ยังไงก็มีปาร์ตี้แล้วก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ขับรถขับราเนี่ยให้ระมัดระวังเมาอย่าขับนะเพื่อนๆยังไงก็เหมือนกันเข้าไปพูดคุยกันในแฟนเพจหรือว่าติชมกันได้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปงาน ปาร์ตี้ดีด้ากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ